Don't you wanna be free when you're standing on the edge of time? One word's all I need to relieve you of your enemy. Don't you wanna be free when your life turning upside down? Let me show you the way to go.
สวัสดีทุกคนมาดูวิธีการวาดคนแก่กันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของการวาดเส้นดินสอโดยการแรงเงานั่นเองนะครับ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือการขึ้นโครงสร้างนะครับ โดยที่ไม่ต้องวงกลมนั่นเองนะฮะพอเราขึ้นโครงสร้างอะไรเรียบร้อยเสร็จ เราก็มาเช็คในเรื่องของตำแหน่งต่างๆ บนใบหน้านั่นเองนะฮะ พอได้ตำแหน่งทุกอย่างครบพร้อม เราก็มาทำการแบ่งในส่วนที่เป็นเงาก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นแสงเราเว้นไว้เลยนะฮะเว้นไว้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาย้ำกับทิชชู่อีกทีหนึ่งเพื่อจะถูให้มันแบบว่าคมขึ้นชัดขึ้นนั่นเองนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ไม่ยากนะครับในการใช้ทิชชู่ในการทำงาน นะครับพอเราถูด้วยกระดาษทิชชู่อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเข้าไป ก็คือการเพิ่มในส่วนที่เป็น detail ต่างๆ อย่างเช่น detail ของดวงตาจมูกปากนะฮะส่วนที่เป็นส่วนที่ลึก ส่วนที่ตื้น ส่วนที่สว่าง ส่วนที่เข้มเราก็เติมไปณตอนนี้เลย ส่วนขั้นตอนที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือการใช้ยางลบมาปาดส่วนที่เป็นแสงนะครับ ส่วนไหนเป็นแสงเราปาดออก พอเราปาดเสร็จปุ๊บเราก็มาใช้ส่วนที่เป็นใช้ดินสอ นะครับ ตัวเดิมนะฮะ เอามาเก็บน้ำหนักที่ลึก ให้มันดูภาพแล้วมีมิติมากขึ้น แต่เราจะเน้นส่วนที่เป็นฝั่งเงาก่อนนะครับ ส่วนฝั่งแสงเนี่ยเราค่อนข้างจะเว้นไว้พอ เว้นไว้หน่อยนะครับ อย่าเพิ่งไปเก็บน้ำหนักเยอะนะครับ ทีนี้พอเราเน้นไปเรื่อยๆ เราก็ไปเน้นทรงผมไปเน้นในเรื่องของรอยย่นต่างๆ บนใบหน้านะครับ ส่วนในเรื่องของแววตาเราไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเน้นมากนะครับไอ้ตรงนี้ ทีนี้พอเราทำแบบนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเราก็เก็บ detail ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาเช็คกันอีกทีว่าส่วนไหนคืออะไร แต่บางอย่างเราสามารถตัดทอนได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเติม ทุกเส้นทุกอย่างนะครับ การเขียนแบบนี้นะครับ เราสามารถเขียนให้เขาอาจจะดูไม่ต้องแก่มากก็ได้ หรืออะไรเราจินตนาการเข้าไปนะครับ โอเค เอาเป็นว่าก็ ประมาณนี้เลยทุกคนลองไปสังเกตและไปเรียนรู้ลองไปทำกันดูนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ยังไงก็ฝากสินค้า ตรงลิงก์ใต้โปรไฟล์ด้วยนะครับ เป็นละมุนบอดี้เซรั่มฝากทุกคนไป อุดหนุนกันด้วยนะครับ